สวัสดีครับ ผมชื่อวรเมธเริ่มชัย วันนี้ผมจะมา present งาน หัวข้อก็คือสถาบันการเมืองการปกครองของไทยครับ ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ หัวข้อนำเสนอนะครับ จะมีอยู่ เจ็ด หัวข้อหลักๆ ด้วยกัน คือพรรคการเมือง ความหมาย ความสำคัญ ของพรรคการเมือง หน้าที่ของพรรคการเมือง ประวัติความเป็นมาของพรรคการเมือง ข้อดีและข้อเสียของพรรคการเมือง ทางแก้ไขที่สำคัญที่สุดครับ พรรคการเมืองเป็นสถาบันทางการเมืองที่มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับการปกครองในระบอบประชาธิปไตย เป็นเสมือนสะพานที่เชื่อมระหว่างภาคประชาชน กับภาครัฐบาลที่ทำหน้าที่บริหารปกครอง เป็นสถาบันทางการเมืองที่มีความชอบธรรมในการคัดเลือกตัวแทนในรูปแบบการเลือกตั้ง เพื่อให้ได้บุคคลหรือกลุ่มบุคคล เข้าไปทำหน้าที่ในการจัดสรรทรัพยากรและผลประโยชน์ของสังคม ความหมายของพรรคการเมือง หมายถึงกลุ่มบุคคลที่มีแนวความคิดหรืออุดมการณ์ทางการเมืองคล้ายกันหรือเหมือนกัน มาร่วมกันจัดตั้งองค์การด้วยความสมัครใจ เพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง โดยมีจุดประสงค์ที่จะเข้าไปมีอำนาจทางการเมืองในการจัดสรรสิ่งที่มีคุณค่าในสังคม ความสำคัญของพรรคการเมือง นักรัฐศาสตร์กลุ่มโครงสร้างหน้าที่ อธิบายถึงความสำคัญของพรรคการเมือง โดยพิจารณาถึงหน้าที่ของพรรคการเมืองที่พึงกระทำต่อระบบที่การเมืองที่พรรคการเมืองสังกัดอยู่ หน้าที่ของพรรคการเมืองทำหน้าที่ในกระบวนการกล่อมเกลาทางการเมือง ให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมือง คัดเลือกชนชั้นนำทางการเมือง ในการสื่อสารทางการเมือง กำหนดประเด็นผลประโยชน์ และข้อเรียกร้องทางการเมือง รวบรวมผลประโยชน์และข้อเรียกร้องทางการเมือง ในการกำหนดนโยบาย และนำนโยบายไปปฏิบัติวินิจฉัยกฎหมาย ประวัติความเป็นมาของพรรคการเมืองไทย พรรคการเมืองไทย ได้ถูกวางรากฐานครั้งแรก ในรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระมงกุฎ โดยการทดลองใช้ในเมืองดุสิตธานี ซึ่งเป็นเมืองจำลอง ที่ประกอบด้วยพรรคการเมืองสองพรรคคือ พรรคโบน้ำเงินกับพรรคโบแดง หัวหน้าพรรคโบน้ำเงินคือ ท่านรามณกรุงเทพรัชกาลที่ หก หัวหน้าพรรคโบแดงคือ พลเอกเจ้าพระยารามราช พรรคการเมืองไทยมีข้อดีและข้อเสียอย่างนี้คือ ข้อดี มีการจัดตั้งได้ดีพอสมควร บางพรรคมีประวัติยาวนาน พรรคฝ่ายค้านมีบทบาทมากกว่า พรรคฝ่ายค้านในประเทศอื่น เป็นสถาบันที่ฝึกการเมือง และพัฒนาความรู้และทักษะในระบบประชาธิปไตย เป็นแหล่งที่สร้างผู้นำทางการเมือง โดยเปิดโอกาสให้บุคคลที่อยู่นอกวงราชการ ได้มีโอกาสเข้าสู่วงการเมืองเป็นสส เป็นรัฐมนตรี ได้กลายเป็นส่วนสำคัญของสถาบันในสังคมไทย ส่วนข้อเสียไม่ได้ทำหน้าที่เป็นตัวแทนของประชาชน โดยสมบูรณ์ เพราะแต่ละพรรคมักเป็นที่รวมของนักการเมือง ที่มุ่งจะสนับสนุนบุคคล หรือจะใช้พรรคเป็นเครื่องมือ ต่อรองผลประโยชน์ ทั้งในและนอกสภา การที่แต่ละพรรคมักจะไม่เน้นนโยบาย ทำให้เกิดผลเสียต่อประชาชน คือไม่ให้การศึกษาเรียนรู้ทางการเมือง แก่ประชาชนเท่าที่ควร การที่พรรคการเมืองแต่ละพรรคไม่สามารถมีวินัยควบคุมสมาชิกพรรคได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบหลายพรรคและแต่ละพรรคส่วนใหญ่ มุ่งดำเนินบทบาท เพื่อผลประโยชน์ของกลุ่มเป็นสำคัญมากกว่าส่วนรวม ข้อเสียที่สองคือ ส่วนใหญ่มีลักษณะที่เป็นตัวแทนของนักธุรกิจ และคนมีเงินมากกว่า เป็นตัวแทนของคนส่วนใหญ่ของประเทศ เป็นศูนย์รวมของบุคคลที่มีผลประโยชน์ร่วมกัน มีอุดมการณ์ที่คล้ายๆกันและพยายามเป็นตัวแทนของชนชั้นต่างๆ ไม่มีพรรคการเมืองที่เป็นตัวแทนของชนชั้นคนยากจน ขาดบุคลากรที่มีคุณวุฒิและอุทิศชีวิต ให้กับพรรคอย่างจริงจัง ไม่สามารถกลั่นกรองคัดสรรตัวบุคคลที่เป็นรัฐมนตรีได้ และข้อเสียที่สาม ถูกครอบโดยตัวบุคคลที่มีบารมี จึงมีการแตกกันเป็นกลุ่มๆ โดยแต่ละกลุ่ม จะมีผู้อยู่ใต้ ผู้อุปถัมภ์ มีผู้บริหารระดับสูงของพรรคเป็นนักธุรกิจ หรืออดีตข้าราชการ การบริหารจึงออกมาในรูปการบริหารบริษัท หรือผู้อยู่ใต้ ผู้อุปถัมภ์ ขาดอุดมการณ์อย่างเหนียวแน่น เนื่องจากการเป็นสมาชิกพรรคอิงผลประโยชน์ การเปลี่ยนแปลงพรรคจึงเกิดขึ้นดาษดื่น หรือการแตกจากพรรคเดิมมาเป็นพรรคใหม่ ทางแก้ไขที่สำคัญที่สุด พรรคจะต้องเป็นสถาบันที่รวมคนที่มีอุดมการณ์ เพื่อรับใช้มวลชนและประเทศชาติ ปลอดจากการครอบงำของอำนาจเงินอำนาจมืด และต้องเคร่งครัดในการรับสมาชิก โดยเฉพาะต้องคัดสรรกรรมการระดับบริหาร เป็นยังไงบ้างครับ ทุกท่านได้ประโยชน์จากคลิปนี้บ้างไหมครับ ฝากกดติดตามและกดไลค์ กดแชร์ เพื่อท่านจะได้รับชมคลิปต่อๆไป และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ จบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบพระคุณครับ